เฮ้ยมาแล้วมาแล้วกระจังไอ้กระจังฉันฉันมาแล้ว
เออ เออ เอ่ออะไรกันเนี่ย
อะไรฉันก็จะมารับเธอไปโรงเรียนไง
มารับฉันไปโรงเรียน พี่กินอะไรผิดมาหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เออฉันก็เห็นว่าบ้านเราสองคนก็อยู่ข้างกันอยู่แล้วอ่ะเธอจะเดินไปโรงเรียนทำไมเล่าก็ฉันก็เอารถยนต์ไปโรงเรียนทุกวันอยู่แล้วอ่ะ
ฮะนี่เรียนมาตั้งหลายเดือนแล้ว เพิ่งจะคิดได้เหรอ
เอออย่างน้อยฉันก็คิดได้นะป่างั้นรีบไปโรงเรียนเถอะแล้ว
เออเดี๋ยว พี่ทาโร่ ทำไมพี่ต้องเอาห่วงยางมาใส่ไว้ที่ตัวพี่ด้วยอ่ะ
เอาก็ถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุห่วงยางจะได้ช่วยฉันไว้ไงเออ
ฮะ
<laughs> ฉันล้อเล่นนะห่วงยางเนี่ยฉันก็จะเอาไว้สอนเธอว่ายน้ำยังไงเล่า
เดี๋ยวนะ พี่จะสอนฉันว่ายน้ำเหรอ
อืมฉันรู้มาจากรุ่นน้องอ่ะว่าวันเนี้ยมันมีคาบวิชาพละรุ่นของเธอปีนี้เรียนว่ายน้ำใช่ไหมแต่เธอว่ายน้ำไม่เป็นเดี๋ยวฉันอ่ะจะอาสาเป็นคนสอนเธอให้เอง
เดี๋ยวก่อน ที่ตอนเด็กๆฉันให้พี่ช่วยสอนอ่ะ พี่ยังไม่ช่วยฉันเลย แล้วทำไมตอนนี้พี่กลับจะมาช่วยฉันอ่ะ
เออฉันก็แค่เบื่อเบื่อวันนี้ฉันไม่ค่อยมีวิชาเรียนก็เลยว่าจะไปสอนเธอเล่นๆ
อยากจะไปดูสาวๆใส่ชุดว่ายน้ำก็พูดมาเถอะน่า
เออเรื่องนั้นก็อย่ามายุ่งเถอะนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันสอนเธอเองไปรีบไปเถอะ
เดี๋ยวไม่ต้องหรอกน่าฉันฝึกเองได้อ่ะ
นี่ยายกระจังเฮ้ยลืมดิฉันน่ะเคยเป็นนักกีฬาโรงเรียนว่ายน้ำนะเธอก็รู้นี่
ไอ้รู้ก็รู้ แต่ฉันไม่อยากให้พี่สอนนี่
อืมคิดดีๆนะถ้าเธอสอบตกเธอจะไม่ได้เกรดสี่เอานะ
เออ ก็
เอาไงเธออยากได้เกรดสี่ทุกวิชาอยู่แล้วนี่
ก็ได้
<laughs> ถ้างั้นมาขึ้นรถเร็วเร็วขึ้นรถเลย
เออ นี่ขับเป็นจริงๆใช่ไหมเนี่ย
เอ้าแน่นอนอยู่แล้วนี่ก็พี่ขับไปโรงเรียนทุกวัน
ใช่เหรอ ฉันไม่เห็นอ้ายพี่
<laughs> เออ
ขับดีๆดิ
โอเคโอเค
นี่ฉันว่าปล่อยฉันลงไปเถอะนะ
คือ
ฉันไปเองอ้ายเฮ้ย
เอ้ย เออโอเคใกล้ถึงโรงเรียนแล้วแหละแจกอั่งเปาเข้า wallet ฟรีๆเพียงแค่ทุกคนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบและอย่าลืมคอมเมนต์เบอร์ wallet ของทุกคนไว้ด้วยนะ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย นี่เหลือแค่อีกสิบนาทีเองเนี่ย เพื่อนหนูเขาไปพักกันหมดแล้วพี่เห็นไหม
เออ ขอโทษทีพอดีพี่ก็รีบสุดๆแล้วอ่ะ
นี่ ถ้าเกิดว่าพี่ติดเรียนอ่ะ ทำไมต้องมารับปากหนูด้วย ไม่งั้นหนูจะฝึกไปก่อน
เออพี่ขอโทษแล้วกันนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเริ่มมาเรียนกันเลยดีกว่า
จะมาลงมาเรียนอะไรอีก มันเหลือแค่สิบนาทีเองนะพี่ หนูต้องรีบไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปกินข้าวเที่ยงเนี่ย
เออสิบนาทีก็สิบนาทีดิอย่างน้อยก็ยังได้ฝึกด้วยกันน่ะนะ
เออ แต่ว่าสิบนาทีมันไม่พอหรอกนะพี่
พอดินาทีเดียวอ่ะมันก็มากพอแล้ว
ฮะ
เออฉันหมายถึงว่าฝึกกับฉันแค่นาทีเดียวเธอก็เก่งขึ้นได้ทั้งเยอะแล้ว
อะไรจะหลงตัวเองขนาดนั้น
เชื่อฉันเถอะนะนะสิบนาทีก็ยังดีให้ฉันสอนเธอว่ายน้ำนะ
เออ เออ สอนดีๆแล้วกัน มีเวลาแค่สิบนาทีนะ ต้องเอาให้ฉันว่ายเก่งที่สุดเลย
เอออืมได้เลยว่าแต่เธอว่ายน้ำเป็นถึงขั้นไหนแล้วอ่ะ
ก็พื้นๆนะพี่
อ๋ออย่างน้อยในพื้นฐานละแบบนี้แป๊บเดียว
หมายถึงว่าอยู่ที่พื้นยังไม่เคยลงน้ำเลยอ่ะ
เอาโอ้ยงั้นงั้นมาเริ่มกันเลยโดดตามฉันลงน้ำไปนะ
เออ อืม
มาโดดมาเลยฮ่าว่ายแบบนี้ว่ายแบบนี้
เอ้ยเอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เออเออพี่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 มันจะจมแล้ว
เออเฮ้ยเธอพยายาม
มันจะจมแล้ว เออ
ขยับมือขยับเท้าดิ
เออ เออช่วยช่วยช่วยด้วยเออเออพี่ทาโร่ช่วยด้วย
เธอขยับเท้าดิ เออเอองั้นเอาแบบนี้แล้วกันนะ
เออเออ
เออ
เอย
โอ้ยไหนว่าได้พื้นฐานแล้วไง
เออ ก็บอกว่าพื้นพื้นยังไม่เคยลงน้ำเลย
โอ้ยเธอเนี่ยนะ
เอ้ยไม่ต้องหัวเราะเลยนะ ฉันจะเป็นไหมเนี่ย
เอาเถอะนะวันนี้ไม่เป็นฉันจะสอนเธอจนกว่าเธอจะเป็นเลยทั้งชีวิตฉันก็ยอม
เออ ก็ไม่ต้องสอนฉันทั้งชีวิตแบบนั้นก็ได้มั้ง อีกเดี๋ยวฉันก็เป็นแล้วน่ะ แต่ตอนเนี้ยปล่อยฉันลงได้แล้ว
อืมไม่อ่ะฉันว่าฉันอุ้มเธอว่ายน้ำแบบนี้ให้เธอชินกับน้ำก่อนดีไหม
เออเอ้ย ไม่เอา
<laughs>
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันแค่แสนไกล ยิ่งเธอเป็นไม่กระสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์ที่บอกไป
เอ๊ะกินอะไรอยู่หรอ
เออ พี่ทาโร่
อืมก็ฉันไงกินอะไรอยู่อ่ะ
เออ กินข้าวเสร็จแล้ว กำลังนั่งพัก เดี๋ยวอีกสิบนาทีก็จะไปเรียนแล้วเนี่ย
อ๋องั้นฉันนั่งด้วยนะ
เอออะอะไรของพี่วะเนี่ย
อืมอะไรก็แค่นั่งด้วยไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่เรื่องนั้น หมายถึงว่าเรื่องทั้งวันเนี้ย
อืมอะไรกันนะไม่เห็นเข้าใจเลย
ก็วันนี้พี่ดูพูดจาดีกับฉันแปลกๆ แล้วก็ทำดีกับฉันแปลกๆอ่ะ หรือว่าพี่มีแผนชั่วอะไรอยู่กันแน่
เออเอออืมบ้าหรือเปล่าฉันจะมีแผนชั่วอะไรกับเธอนี่เลิกมองฉันเป็นตัวร้ายได้ไหมฉันน่ะไม่เคยคิดร้ายอะไรกับเธอเลยนะเว้ย
ฉันมองพี่เป็นตัวร้ายมาตั้งหลายปี แค่ทำดีวันเดียวเนี่ย จะให้ฉันมองพี่เป็นคนดีขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่มีทางหรอก
เออแต่จริงๆนะฉันไม่เคยคิดร้ายอะไรกับเธอเลยอ่ะ
ฉันจะรอดูแล้วกัน
เออว่าแต่เลิกเรียนแล้วเธอมีธุระไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เออคือว่าฉันเจอร้านไอติมเปิดใหม่อ่ะเธอชอบกินไอติมใช่หรอไปกินกันไหม
ฮะ
เออฉันหมายถึงว่าเราไปกินกันเอ๊ะกินไอติมกันไหมอ่ะ
กินไอติมใช่ไหม
เออไอติมไอติมเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองแต่ว่าเธอไปรอที่ร้านเลยนะฉันมีงานที่ต้องส่งอาจารย์นิดนึงเดี๋ยวฉันรีบตามไป
มาแปลกนะเนี่ย ทำไมต้องชวนฉันไปกินไอติมด้วยอ่ะ หรือว่าพี่จะ
เออไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละฉันก็แค่อยากจะขอโทษเธอกับเรื่องที่มันผ่านมาที่ชอบแกล้งเธออะ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
ก็จริงอะดิหรือว่าเธอคิดว่าฉันกำลังชวนเธอไปออกเดทงั้นเหรอ
เออก็ก็ก็ไม่ใช่สักหน่อย
หึหรือว่าที่จริงแล้วใช่
เออฉันไปเรียนแล้วนะ
อีกทางนี้ ได้ เลยฉันเลยต้องเอ่ยปาก บอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนาน ไม่อยากให้
เฮ้ยมาสายจนได้อะเออ นั่นมัน เออ
<laughs> หนูดีขึ้นแล้วค่ะพี่ หนูไม่ไปไหนกับใครละ หนูอยู่บ้านกับพี่ดีกว่า
ไม่เป็นไร วันนี้แต่งตัวน่ารักเลยนะ แค่จะออกมากินไอติมแค่นี้ ทำไมแต่งตัวสวยจังเนี่ย
เออไม่ได้แต่งอะไรสักหน่อย ก็มันเหลือชุดนี้ชุดเดียวอ่ะ ก็เลยหยิบมาใส่
อืมงั้นจริงเหรอ
อืม จริงๆสิพี่ ว่าแต่พี่นั่นแหละ แต่งตัวไปไหนมาเนี่ย
คือพี่นัดเจอกับเพื่อนเก่าๆแถวๆนี้อ่ะ
อ๋อ งั้นพี่ไปหาเพื่อนเลยก็ได้นะ เดี๋ยวหนูกลับบ้าน
<laughs> พี่ไปหามาแล้วกำลังจะกลับบ้านเหมือนกัน
งั้นก็ดีเลย งั้นเดี๋ยวหนูขอกลับบ้านพร้อมพี่เลยนะ
อืมได้ดิ นี่ไม่เป็นไรแล้วใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่เป็นไรแล้ว ครั้งเนี้ยหนูจะจำไว้จนวันตายเลย
โอ้ไม่เป็นไรนะน้องสาวคนเก่งของพี่อ่ะต้องไม่ร้องไห้งอแงแบบนี้สิ
ก็มันแค้นใจนี่พี่ หนูโดนพี่ทาโร่แกล้งหลอกอีกแล้วอ่ะ
<laughs> เอานะเอานะอันว่าเดี๋ยวกลับบ้านไปเรามาเล่นเกมต่อสู้กันเอาให้มันระบายอารมณ์ของเธอเลยโอเคไหม
<laughs> ได้เลย
เออแต่พี่ว่าก่อนจะไปเล่นเกมเราซื้อไอติมกลับไปกินบ้านด้วยโอเคไหม
อืม ดีเลยพี่ งั้นหนูขอ เค เอฟ ซี ด้วยได้ไหม
โอ้ยอ่าก็ได้ก็ได้
<laughs> อืม ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ยูตะ
<laughs> ขอบคุณเรื่องอะไร
ก็ขอบคุณทุกเรื่องนั่นแหละ
เออเออ โอ้
ที่พี่อ่ะเป็นพี่ชายที่ดีให้หนูอ่ะ
ย <laughs> ก็เธอเป็นน้องสาวพี่อยู่แล้วนี่
หืมทำไมพี่ถึงได้แสนดีขนาดนี้นะ ขอบคุณนะพี่ยูตะ หนูอ่ะรักพี่ที่สุดเลย
ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเค